ราชวงศ์จักรีจะมีเพียงสิบรัชกาลเท่านั้นหรือ ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยค่ะ คำทำนายพระราชพรหมยานวิระถาวโร หรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำฉบับเต็มจากวัดจันทรามท่าสุง เรื่องอนาคตของประเทศชาติ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้ทำการแจกของให้แก่ทหารค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา และก่อนทำการแจกได้แสดงธรรมิกถาพิเศษเรื่องอนาคตของชาติ ณ พุทธศาสนสถานค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา ส่วนหนึ่งความว่าเราทุกคนจะไม่แพ้ จะไม่ต้องตกเป็นทาสของใครๆดังที่พวกเราพากันวิตกกังวลกันอยู่ในขณะนี้ แม้แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าก็ทรงปริวิตกและทรงมีความห่วงใยประเทศชาติบ้านเมืองเป็นอย่างยิ่ง ดังจะเห็นได้ว่าเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด พระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมราชินีนาถได้เสด็จไปยังวัดของอาตมา คือวัดท่าสุง และได้ตรัสถามความเป็นไปของบ้านเมืองในอนาคตว่าจะเป็นอย่างไร อนาคตของชาติอาตมาได้ถวายพระพรพระองค์ว่าประเทศชาติบ้านเมืองของเราจะไม่ตกเป็นทาสของใคร อาตมาขอถวายชีวิตเป็นประกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ นับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นต้นไป ประเทศไทยจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ความเยือกเย็นจะเริ่มปรากฏ ความมั่งคั่งสมบูรณ์จะมีขึ้นแก่ประเทศชาติและประชาชน แต่จะยังไม่ปรากฏชัดนัก แต่เราจะมองเห็นได้ชัดๆ ก็ต้องปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เปรียบเหมือนอรุณได้ขึ้นดีแล้ว และเริ่มฉายแสงให้เห็นความมืดหมดไป ที่อาตมากล้ายืนยันต่อพระองค์เช่นนั้น ก็เพราะเหตุผลหลายประการคือ คำทำนายของพระพุทธโฆษาจารย์ในประการแรก อาตมาได้พบและได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งเป็นสมุดข่อย ซึ่งพระอรหันต์ในอดีตนามว่าพระพุทธโฆษาจารย์ลำใหญ่เขียนไว้ ทำนายชะตาบ้านเมืองก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะแตกเสียอิสรภาพแก่พม่า ก่อนที่กรุงเทพยังไม่ปรากฏ โดยท่านได้เขียนทำนายไว้ว่ากรุงศรีอยุธยาจะถูกข้าศึกตีแตก แต่จะเสียอิสรภาพไม่นานนัก จะมีคนดีของกรุงศรีอยุธยามากู้ชาติ แต่เมื่อกู้ชาติได้แล้วจะต้องไปตั้งเมืองหลวงอยู่ใหม่ และเหตุการณ์ต่างๆของกรุงศรีอยุธยาก็ได้เป็นจริงตามคำทำนายทุกอย่าง คำทำนายล่วงหน้าทั้งสิบรัชกาลในสมุดข่อยเล่มเดียวกันนี้ พระพุทธโฆษาจารย์ได้กล่าวคำทำนาย เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแก่กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงใหม่ในวันข้างหน้า ซึ่งในเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นแต่ละรัชกาลดังนี้ รัชกาลที่หนึ่งทำนายว่ามหาการผ่านมหายักษ์ รัชกาลที่สองทำนายว่ารู้จักธรรม รัชกาลที่สามทำนายว่าจำต้องคิด รัชกาลที่สี่ทำนายว่าสนิทธรรม รัชกาลที่ห้าทำนายว่าจำแขนขาด รัชกาลที่หกทำนายว่าราชราชาโจร รัชกาลที่เจ็ดทำนายว่านั่งทนทุกข์ รัชกาลที่แปดทำนายว่ายุคทมิฬ รัชกาลที่เก้าทำนายว่าทินกาขาว รัชกาลที่สิบทำนายว่าชาววิไล ราชวงศ์จักรีจะมีเพียงสิบรัชกาลเท่านั้นหรือ ปัญหาที่น่าคิดต่อไปก็คือว่าทำไมพระพุทธโฆษาจารย์จึงทำนายเหตุการณ์บ้านเมืองไว้เพียงสิบรัชกาลเท่านั้น กรุงเทพมหานครจะมีพระมหากษัตริย์เพียงสิบพระองค์เท่านั้นหรือ เป็นเรื่องที่อาตมาสนใจเป็นพิเศษ จึงได้สอบถามเรื่องนี้กับหลวงพ่อปานและพระอาจารย์ต่างๆ ซึ่งจิตของท่านเป็นสมาธิเข้าถึงขั้นอภิญญา สามารถที่จะรู้จริงในเรื่องอดีต ปัจจุบันและอนาคต ซึ่งก็ยังมีอยู่หลายๆองค์ในขณะนี้ ทุกๆรูปที่อาตมาสอบถามจากท่าน ต่างก็ยืนยันตรงกันว่าพระมหากษัตริย์จะยังคงมีอยู่คู่บ้านเมืองไทยตลอดไปอีกนาน มิใช่แค่เพียงสิบพระองค์เท่านั้น แต่ที่พยากรณ์ไว้เพียงแค่นั้น ก็เพราะว่าเริ่มตั้งแต่รัชกาลที่สิบเป็นต้นไป บ้านเมืองจะมั่งคั่งสมบูรณ์ ร่มเย็นผาสุก ประชาชนในชาติจะร่ำรวย ประเทศไทยจะเป็นประเทศมหาอำนาจประเทศหนึ่ง ซึ่งจะมีแต่ความเจริญตลอดไป ไม่ล้มลุกคลุกคลานดังที่แล้วมา จึงไม่จำเป็นต้องพยากรณ์ต่อไปอีก ประการที่สองที่ยืนยันว่าประเทศไทยจะไม่ตกเป็นทาสของใครๆนั้นคือ พระพุทธทำนายเหตุการณ์ของโลก พระพุทธทำนายนี้ก็ปรากฏในสมุดข่อยของพุทธโฆษาจารย์เช่นเดียวกัน ซึ่งมีข้อความปรากฏโดยสังเขปดังนี้ อานันทะดูก่อนอานนท์โลกต่อไปจะเต็มไปด้วยความเร่าร้อน ก่อนกึ่งพุทธกาล สิบห้า ปี ประมาณพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า จะมีฝนเหล็กตกจากอวกาศ จะมีไฟลุกจากอากาศ เหล็กกล้าจะผุดขึ้นจากน้ำมาทำลายมนุษย์ มนุษย์และสมณะชีพราหมณ์จะตายกันมาก แต่ว่าอานนท์ความเร่าร้อนก่อนกึ่งพุทธกาลนั้น ยังมีความเร่าร้อนน้อยกว่า ความเร่าร้อนหลังกึ่งพุทธกาล หลังกึ่งพุทธกาลจะมีความร้ายแรงยิ่งไปกว่านั้น ยักษ์หินที่ถูกสาปจะลุกขึ้นมาอาละวาด สมณะชีพราหมณ์จะล้มตาย ยักษ์นอกพระพุทธศาสนาทั้งหลายจะฆ่าฟันกันและกัน จะตายกันไปคนละครึ่ง จึงจะหยุดยั้งเลิกรบกัน แต่ทว่าประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาอย่างแน่นแฟ้นจะมีภัยเช่นนี้เหมือนกัน แต่ไม่มากนัก ความแม่นยำของพุทธทำนายจากพระพุทธเจ้าทำนายนี้เราก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นความจริงทุกอย่าง ก่อนพุทธกาลได้เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ลูกระเบิดต่างๆ ซึ่งเป็นเหล็กเป็นไฟได้หลั่งไหลลงมาจากอากาศพิฆาตมนุษย์ หลังกึ่งพุทธกาลได้เกิดสงครามลัทธิคือพวกยักษ์นอกศาสนาเพิ่งจะเลิกรากันไป แต่เมืองไทยก็ยังได้รับผลกระทบกระเทือนมาจนกระทั่งบัดนี้ มีเพียงไทยที่นับถือพุทธอย่างมั่นคง ตามพระพุทธธรรมนายนั้นได้บ่งชี้ชัดว่าประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาจะมีภัยบ้างแต่ไม่มากนัก หากเราพิจารณาให้ดีๆ ก็จะเห็นเด่นชัดว่าประเทศไทยนี้เท่านั้นที่นับถือพระพุทธศาสนา อย่างมั่นคงและเป็นประเทศสุดท้ายที่พระพุทธศาสนายังเหลืออยู่ในท้องถิ่นบริเวณนี้ประเทศอื่นๆรอบด้านเราก็กลายเป็นพวกเดียรถีนอกศาสนาพุทธไปเกือบหมดแล้วเพราะฉะนั้นประเทศไทยจึงเป็นเมืองสุดท้ายที่พระพุทธศาสนาจะสถิตสถาพรอยู่ได้ตลอดไปพระเจ้าอังครัตตั้งจิตขอพบพระอรหันต์ในพระพุทธทำนายซึ่งปรากฏในตำนานบางแห่งได้เล่าไว้ว่าพระเจ้าอังครัตเจ้าเมืองอังครัตซึ่งเป็นเมืองที่ประดิษฐานพระธาตุจอมทองอยู่ในขณะนี้ได้ทรงตั้งจิตอธิษฐานขอให้พระองค์ได้พบพระอรหันต์ขอให้พระอรหันต์เสด็จมาโปรดพระพุทธองค์ทรงทราบวาระจิตของพระเจ้าอังครัตจึงทรงส่งพระโมคคัลลาพร้อมด้วยพระเถระรวมสี่รูปเดินทางมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่เมืองอังครัตก่อนศาสนาจะอยู่ในเมืองไทยครบ ห้าพัน ปีส่วนพระองค์ได้เสด็จมาภายหลังเมื่อเสด็จมาถึงเมืองนั้นได้ทรงพยากรณ์เกี่ยวกับความเป็นไปในอนาคตของพระพุทธศาสนาไว้ว่าพระพุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองตั้งมั่นอยู่ในท้องถิ่นนี้ถึง ห้าพัน ปีเมื่อพระพุทธศาสนายังตั้งมั่นอยู่ได้ในพื้นแผ่นดินไทยตามพระพุทธทำนายก็หมายความว่าเมืองไทยจะต้องไม่ตกเป็นทาสของใครๆเพราะความมั่นคงของชาติและพระพุทธศาสนาเป็นของคู่กันมาแต่บรรพกาลเมืองไทยจะไม่ตกเป็นทาสของใครจากคำพยากรณ์ของพระพุทธโฆษาจารย์ก็ดีคำบอกเล่าของพระเถระผู้ได้ญาณสมาบัติก็ดีและจากพระพุทธทำนายก็ดีเป็นหลักชี้ชัดให้เรามั่นใจได้ว่าเมืองไทยเรานี้จะต้องเป็นปึกแผ่นมั่นคงตลอดไปไม่ตกเป็นทาสของใครๆพวกนอกศาสนาจะไม่สามารถย่ำยีเมืองไทยได้แต่ข้อสำคัญนั้นเราทุกคนอย่าประมาทต้องรักกันสามัคคีกันไว้ไม่แตกแยกกันและไม่ลุ่มหลงไปกับคำยุแย่ของบุคคลผู้มุ่งร้ายต่อชาติบ้านเมืองขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง By ดาวเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ